แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตวิธีลงทะเบียนแอปทางรัฐด้วยบัตรประชาชน ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ และก่อนไปอัปเดตวิธีลงทะเบียนแอปทางรัฐด้วยบัตรประชาชนก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ขั้นตอนสมัครใช้งานหรือลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยบัตรประชาชนนะคะ เป็นการเตรียมตัวก่อนลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไปที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐผ่านทั้ง App Store และ Google Play ได้เลยทั้งสองระบบนะคะสอง เปิดแอปทางรัฐ จากนั้นก็กดปุ่มสมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบ แล้วกดที่คำว่าสมัครสมาชิกนะคะสาม กดปุ่มสมัครด้วยบัตรประชาชนบนแอปทางรัฐที่เดียว ไม่ต้องใช้แอปอื่น ไม่ต้องไปเสียบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ ช่วยให้ท่านลงทะเบียนได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิม สี่ อ่านข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัว จากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขแล้วกดยอมรับ ห้า อ่านข้อแนะนำในการถ่ายรูปบัตรประชาชน จากนั้นกดปุ่มเพื่อถ่ายรูป อย่าลืมนะคะ สถานที่ถ่ายรูปหรือที่ที่เราจะถ่ายรูปต้องมีแสงเพียงพอ ไม่สว่างหรือมืดจนเกินไป หก กรอกข้อมูลของท่านและตรวจสอบให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนนะคะ จากนั้นกดปุ่มยืนยันตัวตน เจ็ด อ่านข้อมูลแนะนำในการสแกนใบหน้า จากนั้นก็เริ่มสแกนใบหน้าของท่าน แสงต้องเพียงพอไม่สว่างหรือมืดจนเกินไปนะคะ แปด กำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านในการเข้าสู่แอป แล้วกดยืนยัน เก้า ตั้งค่าพินโค้ด หก หลักแล้วกดยืนยันพินโค้ดอีกครั้ง สิบ เปิดใช้งานสแกนใบหน้าของท่านโดยกดที่ใช้งานนะคะ สิบเอ็ด จากนั้นกดเริ่มใช้งานได้เลย สิบสอง ระบบก็จะพาท่านกลับมาที่หน้าหลักแล้วให้กดที่หมวดหมู่นโยบายรัฐบาล สิบสาม แล้วก็เลือกที่บริการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ ดิจิทัลวอลเล็ต นะคะ พอกดเข้าไปก็จะกลับมาที่หน้านี้คือ สิบสี่ อ่านรายละเอียดบริการ จากนั้นก็กดปุ่มอนุญาตนะคะ แล้วเตรียมพร้อมรอติดตามประกาศวันกดยืนยันขอรับสิทธิ์จากรัฐบาลอย่างเป็นทางการ ซึ่งอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากแอปทางรัฐ จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว รอ รอกดยืนยันรับสิทธิ์เท่านั้นนะคะ มาดูหมายเหตุนะคะ หากขึ้นข้อความแบบนี้ ขออภัยใบหน้าของท่านอาจมีการเปลี่ยนแปลง จนทำให้แตกต่างกับภาพใบหน้าในบัตรประชาชนทั้งนี้ ท่านยังสามารถสร้างบัญชีและเข้าใช้งานทางรัฐก่อนได้ตามปกติ ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้นะคะ ง่ายๆก็คือสามารถกลับเข้าไปทำใหม่ได้นะคะ อัปเดตวิธีลงทะเบียนแอปทางรัฐด้วยบัตรประชาชน อัปเดต ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด